มีคนเคยบอกว่าหากอยากเที่ยวแบบ slow life ต้องไปน่าน เมืองเหนือเนิบๆที่ใครๆไปเยือนแล้วก็ต้องหลงรัก ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนผ่านไปนานแค่ไหน น่านก็ยังเป็นจังหวัดที่ครบรส และเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อารยธรรมอันรุ่งเรืองของเมืองพุทธ เป็นเมืองเก่ากลางสายหมอกที่มีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตคนท้องถิ่นที่น่าหลงไหล ระหว่างที่ได้สัมผัสความน่ารักของน่าน ยังมีเรื่องอาหารการกินที่สะท้อนความเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ที่แม้ว่าจะไปเที่ยวเมืองเหนือที่ไหน ก็อาจจะไม่ได้รับประสบการณ์เหมือนที่น่าน วันนี้เลยรวบรวมร้านอาหารและคาเฟ่ในจังหวัดน่านมาให้ทุกคนได้ปักหมุดไว้ จะมีร้านไหนที่เข้าตาบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ คาเฟ่เมืองปัว โรงบ่มปัว คาเฟ่แอนด์อีทเทอรี่ อดีตโรงบ่มใบยาสูบเก่าแก่ที่มีอายุมากถึง หกสิบแปด ปี บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ ที่นี่มีโรงบ่มประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โรงที่ปลดระวางตัวลง และขอผันตัวมาเป็นคาเฟ่ที่ผสานการตกแต่งด้วยของใช้เก่าเก็บ ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำโรงบ่มใบยาสูบอยู่ แต่เหลือเพียง ยี่สิบสี่ โรงเท่านั้น เรามาต่อกันที่ร้านบ้านไม้คนเมือง ร้านอาหารท้องถิ่นรสเด็ด ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆหลังวัดบุญยืน คู่เมืองเวียงสามายาวนานกว่า สิบ ปี เลื่องลือเรื่องขนมจีนน้ำเงี้ยวและข้าวซอยรสเด็ดที่มีเคล็ดลับในการใช้หม้อดินเผาและเตาถ่านในการทำ สำหรับใครที่มีเวลาเที่ยวแบบจำกัด แนะนำให้มาเที่ยวในอำเภอเมืองน่าน แล้วแวะกินร้านนี้นะคะ ร้านเฮือนฮอม ร้านอาหารเหนือเจ้าดังเมืองน่าน บรรยากาศเป็นบ้านไม้คลาสสิกน่านั่ง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองน่าน ตรงข้ามกับศาลหลักเมือง ขึ้นชื่อเรื่องอาหารพื้นเมืองดั้งเดิม มีเมนูหลากหลายให้คนรักอาหารเหนือมือใหม่กินได้สบาย เมนูแนะนำมีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ ออเดิร์ฟเฮือนฮอม น้ำพริกเฮือนฮอม ตำขนุน และไก่ทอดมะแขว่นค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองน่าน อยากจะชวนทุกคนมาจิบกาแฟดริฟ ชมธรรมชาติกันที่ Horizon Harvest Cafe and Coffee Roaster Slow Bar Cafe ส่วนหนึ่งของคาเฟ่เฮือนฮังต่อ ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟหลากหลายพันธุ์จากแหล่งปลูกบนยอดดอยที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน ไปกันต่อเจ้ากับร้านอาหารเฮือนภูคา ร้านอาหารพื้นเมืองตำรับชาวน่านแต๊ๆ อร่อยเด็ดราคาสบายกระเป๋า แนะนำเป็นชุดออเดิร์ฟเมือง แกงฮังเล ผักเชียงดาผัดไข่ และหมูทอดมะแขว่น ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยร้านขนมบ้านยายภรณ์ ร้านขนมหวานไทยรสดั้งเดิมสูตรคุณยายภรณ์ ที่มีอายุกว่า เก้าสิบห้า ปี ในบรรยากาศบ้านหลังเก่าที่เคยเป็นแหล่งเลี้ยงตัวไหมสำหรับทอผ้าไหมที่แรกของจังหวัดน่าน เมนูแนะนำคือบัวลอย สลิ่ม ทับทิมกรอบ ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง และไอศครีมโฮมเมด เป็นยังไงกันบ้างคะ มีร้านไหนถูกใจกันบ้างไหม ทุกพื้นที่จะมอบประสบการณ์การกินที่ต่างกัน ยังไงก็ขอฝาก หก ร้านอาหารจังหวัดน่าน ให้ทุกคนได้ปักหมุดตามไปกินกันนะคะ